ปวดหลายจนนอนบ่ได้พุ่นน่ะ
ลุกไม่ไหวจะเจ็บจะเจ็บมากต้องหาที่เกาะหาที่ยันเจ็บเจ็บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
ปวดหลายจนนอนบ่ได้พุ่นน่ะ ฉันก็เลยโทรไปปรึกษาหลาน หลานก็เลยส่งยาตัวนี้มาให้ฉันกิน รู้สึกว่าดีขึ้น เศร้าปวด เศร้าเมียมีแห้งเดี๋ยวนี้บ่มีอาการปวดเลยค่ะ ดีอยู่ ไปใส่มาใส่กะคล่อง ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เกรียงไกร
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เกรียงไกรมีปัญหา
สวัสดีครับ
อะไรคะก่อนที่จะมาเจอดีบูนนะคะ
ครับผมเป็นมีอาชีพเป็นพ่อค้าเล่ไปขายสินค้าไปตามทั่วไปตอนนี้มันก็ต้องมีการยกของหนักตอนนี้มันทำให้เกิดอาการหนึ่งคือหัวเข่ามันเริ่มรู้สึกเจ็บเจ็บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
โอ้ อืม
ก็เลยมีอาการนี้ก็เลยต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็ หลังน่องหัวเข่าเนี่ยมันก็เกิดอาการตึงแล้วก็เจ็บ เวลากลางคืนนอนเนี่ย ลืมขยับตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมาทำงอขามันก็จะเจ็บพอมันเจ็บมันเจ็บเสียวมาถึงสะโพกนะครับ
อืม
อาการนี้ก็เลยเป็นห่วงพอดีวันหนึ่งเผอิญได้ไปดูใน Facebook ก็บอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการรักษาการดูแลหัวเข่านี้ก็เลยไปลองสั่งเขาดู มาสั่งมาสักหนึ่งกล่องนะครับมีหนึ่งกล่องก็กินไปทั้งหมดมันมีอยู่5ซอง
เป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ครับตัวนี้ครับ มีถ้า5ซองกินไป3ซองรู้สึกว่าความตึงมันหายไปกลางคืนนอนแล้วความเจ็บเสียวๆนี่ก็น้อยลงก็รู้สึก มั่นใจในตัวสินค้าก็เลยไปสั่งเพิ่มมาอีก3กล่องนะครับใน3กล่องนี้ก็จะกินต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอาการกินแล้วดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
อืม แสดงว่าตอนนี้อาการที่เจ็บแป๊บตึงนี่ตอนนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะโอ้โห
ดีขึ้นแล้วครับพอหลังจากกินไปเนี่ยกล่องกว่าๆนะประมาณกล่องกว่าๆฮะ
กล่องกว่า กล่องกว่าๆตอนนี้ทานต่อเนื่องมาแล้ว
ต่อเนื่องมาแล้วฮะ
ต่อเนื่องมาแล้วนะคะ
ต่อเนื่องมาแล้ว
พี่เกรียงไกรให้คะแนนดีบูนกี่คะแนนคะถ้าคะแนน10คะแนนให้กี่คะแนนคะ
จากความปวดนี่ผมให้10คะแนนเลยเต็ม
โอ้โห 10คะแนนเลยนะคะก็ขอบคุณพี่เกรียงไกรนะคะที่ให้โอกาสทางศูนย์ดีบูนนะคะมาสัมภาษณ์และแชร์เป็นวิทยาทานให้กับทุกๆท่านนะคะว่าอาการที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนั้นนะคะเจ็บปวดและทรมานมากถ้าเพิ่งเป็นนะคะให้รีบดูแลนะคะดีบูนช่วยท่านได้
ครับ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูน ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยดูแลกระดูกและข้อ ประกอบด้วยสารสกัดทรงคุณภาพถึง 7 ชนิด ได้แก่ คอลลาเจนจากปลาทะเล แคลเซียมแอสคอร์เบต สารสกัดจากเปลือกสน วิตามินซี สารสกัดจากขมิ้น และวิตามินดี3